นะคะเต้ายองเป็นพระเอก
อ๋อ
เต้ายองระเบียบ วาทศิลป์นะคะแล้ว
นครสวรรค์บ้านเท้าได้ยัง
เหรอ
นางเอกก็อยู่คนนี้
เนาะต่อยอดด้วยสามพันห้าร้อยบาท
คนคนไหนคนนางเอก คนนี้ใช่ไหมอ่านเนี่ยขอนางเอกหน่อยชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อทอฟ้าวสิตาภานะคะมีผลงานการแสดงอยู่ช่องเก้านะคะ
อืม อืม
เรื่องตำนานเทวนารีกับเรื่องมหัศจรรย์รักดอกซากุระนะคะ ที่เล่นคู่กับเต้าหย่องระเบียบวาทศิลป์นะคะ
อืม
แล้ววันนี้นะคะก็ได้มาถ่ายหนังเรื่องตำบักหุ่งสองนะคะ ที่สุรินทร์นะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นบุญมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกฐินครั้งนี้นะคะ
โอ้โห
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ นี่ นี่อันนี้มาจากจังหวัดไหนจ๊ะ ฮะ ปทุมธานีจากกรุงเทพ นี่
ปริมณฑลค่ะ
ฮะ
ปริมณฑล
ปริมณฑล วันนี้ปล่อยนะปล่อยโครม อ่าเพื่อเป็นพุทธบูชาในวันกฐิน เออจะเอาแน่ <laughs> จะมาสี่ก็คือแหม่เก้าสี่อ่า โอ้โหอ่า ให้ให้แล้วใช่ไหม ยายคุณป้าคุณป้าให้แล้วนะเก้าสี่นะติ๊กนานเห็นไหมเห็นไหม
น่าจะสี่เก้า
เออสี่เก้า
สี่เจ็ดสิ
<laughs> นั่นเห็นไหมเออ
ไม่ใช่นะสี่เจ็ดนะ
เอาตกลงสี่เก้าหรือสี่เจ็ด เอ้ยเอา เอาทั้งสองเลยเจ็ดสี่ก็ได้ โอ้โห
เย้
อ่าเขาปล่อยโคมไฟเสร็จหรือยัง สาธุโหโมทนา
โชคดีโชคดี เย้สำเร็จแล้วเรามีบุญ วันนี้เรามีบุญนะ เราปล่อยโคมขึ้นข้างบนไปเลย ไปสู่ขอบฟ้าเลย ดีใจดีใจ นู่นของเราไปเลย ว่าจะไม่ขึ้นซะแล้ว
อาจารย์ อาจารย์ก็ง่วงเหมือนกัน ตามหน่อย ตามหน่อย
อ๋อเป็นตัวแทนอ่าสาธุสาธุ
รายการทุกวันทุกวันพูดธรรมะให้โยมได้ฟัง
โอ้โหสวยงาม
อืม
ธานี กำลังแล้วนะโอ้อุทัยธานีกำลังนะฮะกำลังจะไป อืม
แข็งแรงนะแม่สมแปดสิบแล้ว
เอาแล้ว เดี๋ยวหนึ่ง หนึ่งสองสาม เออ อ่ะถ้าถ้าไปแล้วสาธุพร้อมกันนะ อ่าถ้าไปแล้วสาธุพร้อมกันเลยนะ <laughs>
นี่แหละครับผู้ที่จะ
อ่ะไปยังถ้าไปแล้วสาธุเลยนะมันดึงแล้วดึงแล้วสาธุยังสาธุยังยกมือสาธุเออ
ใครจะถ่ายรูปกับเงินก็
เอายังยัง ยัง
โยมถ่ายได้เลยนะโยมนะ
ยัง ยังไม่ไปยังไม่ไปอยากอยู่ด้วยมั้งเนี่ย
ช่างกล้องประจำวัดเราอยู่ไหนก็มาถ่ายกันเด้ออยากจะได้ภาพมันก็สามารถเอาได้นะโยมนะ
อ่ะ ไปยัง อ่า
ครับ
ไปอ้าวสาธุ สาธุสาธุ อุทัยกำลังอุทัยกำลังไปครับอ่าไปแล้วนู่นของอุทัยไปแล้วครับนู่น อุทัยไปแล้วครับ อ่าสาธุด้วยนะครับอุทัยธานีไปแล้วมาวันนี้มาหลายจังหวัดเลยนะครับ อ่าทั่วฟ้าเมืองไทย สาธุ อันนี้ก็อุทัยธานีใช่ไหมครับนี่ อุทัย อ่า ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วเออเอาแล้วไปแล้วโอ้ ไปค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไปครับค่อยๆขึ้นนะชีวิตจังหวะชีวิตโอ้เยอะมากนะตอนนี้ก็อารมณ์มาปล่อยโคมไฟนะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาปล่อยความทุกข์ความโศกปล่อยสิ่งที่ไม่ดีให้หายไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณ ทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมบุญกฐินในวันนี้นะพรุ่งนี้วันทอดกฐินก็จะมีการไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาแล้วอ่ะอันนี้มาจากกรุงเทพนะครับจากกรุงเทพสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร อ๋อบรบือด้วยนะครับออยายมาจากบรบืออันนี้มาจากกรุงเทพนะครับปล่อยความทุกข์ความโศกไปขอให้มั่งขอให้มีขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับในวันกฐินปีนี้พรุ่งนี้ทอดกฐินอ่ะปล่อยเลยถ้าขึ้นให้สาธุด้วยนะครับ
นับหนึ่งถึง
เอาหนึ่งสองสามน้องน้องหนึ่งสองสามไปแล้วสาธุขึ้นแล้วอ่าไปดูฮะขึ้นปืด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  ขึ้นไหม อ้าว
ไปเร็วมากเลยครับ
โอ้น้องอะไรเอ่ยครับ น้องอะไรครับ
น้องบีครับ
น้องบีนนี่
ก่อนค่ะ
น้องบีครับ
น้องบีด
น้องบีครับ
อืม น้องบีอ๋อน้องบีใช่ไหม
นักแสดงช่องอะไรคะบอก
นั่น
ช่องเก้าครับ
ช่องอะไรครับช่องเก้าโอ้โหน้องบีมาจากช่องเก้าใช่ไหม
ใช่
แสดงเรื่องอะไรครับ
เออผมจำเรื่องไม่ได้อะ
จำ
ตำนานเทวนารี
อ๋อ
นี่ด้วยนะคะ
คนนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็ช่องเก้า
มาจากมาจากช่องเก้าเรื่องอะไรครับผม
เอ่อมหัศจรรย์รักดอกซากุระ
มหัศจรรย์รักเฮ้ยเขาออกช่องไหนละเออช่องเก้า
อนุโมทนาบุญกับโยมแม่พิกุลเนาะว่านหอม
เวลาเท่าไหร่นะ เอาฝากติดตามได้ไหม
ต่อยอดเท่าไหร่
ได้ค่ะฝากติดตามช่องเก้านะคะ
อ่า
ที่กำลังจะ
ใช่กำลังจะ on air ค่ะ
ที่จะ กำลัง on air
ใช่กำลังถ่ายแล้ว
กำลังถ่ายอยู่
อนุโมทนาบุญกับโยมแม่
ปิดกล่อง
มหัศจรรย์รักดอกซากุระเล่นกับเต้าหยองนะคะ
พิกุลว่านหอมเนาะ
อ๋
อ่า
เต้าหยองเป็น
อัน
อ
พระ เอก
เต้าหยองระเบียบ
นครสวรรค์บ้านพัก
เหรอ
แล้วนางเอกก็อยู่คนนี้
ด้วยกันเนาะต่อยอดด้วยสามพันห้าร้อยบาท
คนคนไหนคนนางเอก
นี่
คนนี้ใช่ไหมอ่านเนี่ยขอนางเอกหน่อยชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อทอฟ้าวสิตาภานะคะมีผลงานการแสดงอยู่ช่องเก้านะคะ
อืม อืม
เรื่องตำนานเทวนารีกับเรื่องมหัศจรรย์รักดอกซากุระนะคะ ที่เล่นคู่กับเต้าหย่องระเบียบวาทศิลป์นะคะ
อืม
แล้ววันนี้นะคะก็ได้มาถ่ายหนังเรื่องตำบักหุ่งสองนะคะ ที่สุรินทร์นะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นบุญมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกฐินครั้งนี้นะคะ
โอ้โห
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับอ่าฝากติดตาม
ทอฟ้า
ทอฟ้าส้มตำ บักหุ่ง
ตำบักหุ่งค่ะหนังโรงนะคะ
ตำบักหุ่ง โอ้หนังโรงด้วย
ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ที่สุรินทร์เนี่ยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
จะปิดกล้องวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ
ยี่สิบห้านี้ยี่สิบห้าเดือนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อยู่ที่หนองจิกนะ
อืม
ถ่ายอยู่ที่หนองจิกค่ะ
อืม น้องจิกใช่ไหม
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ครับ
ขอให้ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แล้วก็คนจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับเออขอบคุณมากอ่ะดาราจากช่องเก้าแล้วก็
โยมท่านไหนที่จะพักอยู่ที่ศาลาก็พักได้นะโยมนะมีพัดลมมีอะไร
ภาพยนตร์เรื่อง ตำบักหุ่งนะฮะตำบักหุ่งฝากติดตามด้วยนะครับจะ
มีแอร์ธรรมชาติ
กำลังถ่ายทำอยู่ปิดกล้องวันที่ยี่สิบห้านี้นะครับ
ไม่มียุงแน่นอนนะโยมนะ ได้ก็กองกฐินเอาบุญกฐิน
อ่าโอ้โหขึ้นไปแล้ว
ได้ครับแม่
อ่า โอเคครับ
เออ อย่าไปที่บ้านถึงก็ไป
เลี้ยวไปไกลๆลูก
นะ
มั่นขวัญยืนนะคะ
สาธุสาธุครับ
ช่วยกัน
ไปยังดึงยัง ยังไม่ดึงยังไม่ดึงยังไม่ดึงรออีกนิดนึง รออีกนิดนึงรออีกนิดนึง มันมันจะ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 ดึงดึงมือเราอ่ะถ้ามันจะขึ้นมันจะดึงมือเรานิดนึงครับ เออมันจะดึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขึ้นไปอ่ะอ่ากระตุก อ่าเหมือนเหมือนจะดึงไหมเหมือนจะดึงมันก็ช้าๆหน่อยถ้ามันดึงแรงๆก็มันจะลอยไปเลย เออเราต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ อ้าวดึงดึงยัง ลองลองปล่อยมือนิดนึง ยังยังยัง ใจเย็นเย็นใจให้เย็นเย็น ใจเย็นเย็น จะดึงยัง เออ เอาไปใกล้แล้ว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 เอาลงมาใกล้ๆก็ได้ปวดมือ <laughs> อ่ายังยังอีกนิดนึงอีกนิดนึงรออีกนิดนึงอีกนาทีหนึ่งอ่ะ อีกนาทีหนึ่ง ดึงลงมาก่อนก็ได้มันปวดมืออยู่ใกล้ๆเออ อ่ะอยู่ใกล้ๆก่อนอ่า โอเคนั่นเห็นไหมไปแล้ว วืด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  โอเคไปแล้ว อ้าวล่ะ นี่คือบรรยากาศสดๆครับพี่น้องอ่าเอาละพี่ อ๋อคนนี้
นะคะ
อ๋อนี่ใช่ไหม อ่านี่เรื่องอะไรนะ
มหัศจรรย์รักดอกซากุระ
มหัศจรรย์รัก ดอกซากุระมหัศจรรย์รักดอกซากุระอันนี้ช่องเก้าอสมทครับ
ใช่
อ่า
ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วโอ้
น่าจะ ต้นปีหน้านะคะ
ต้นปีหน้าต้นปีหน้าก็ประมาณ
ต้นปีนี้แหละค่ะ
เอ อไม่ใช่ปลายปีสิปลายปีนี้ต้นปีหน้า เออมกราคมใช่ไหมโอเคขอบ
ฝากด้วยนะคะทุกคน
อ่าขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่าโอเค อ่ะอ่ะตกตกขี้ตมครับตกขี้ตมเด้อพี่น้องเด้อสัญญาณไปจังหวัดละโอ้ยตกขี้ตมหลายครับเนี่ยขี้ตม <laughs> อ่าไปแล้วครับมาดูครับนี่ยายอยู่อยู่อยู่ไสนี่ยาย อยู่จังหวัดไหนฮะ
อยู่จังหวัดสารคาม
มหาสารคามมหาสารคามนะครับเด้อพี่น้องเด้อจังหวัดมหาสารคามเพิ่นสิปล่อยความทุกข์ความโศกอืม เอาแต่สิ่งดีๆไว้ อ่าเพื่อเป็นพุทธบูชา เดี๋ยววันกฐินไปแล้วลอยลอยลอยสาธุด้วยอ่าสาธุได้ไปยังไปยัง <laughs> เออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลุ้นโอ้โห ลุ้น ดันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออ <laughs> โอ้ โอ้ยเนาะเพิ่งเคยเคยปล่อย
ครั้งแรกในชีวิต
ไม่เคยปล่อยเออในชีวิตเลย
เออ
เพิ่งเคยปล่อยเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตที่ปล่อยโคม
ครั้งแรกในชีวิตที่ปล่อยโคมอ่ะ
ครั้งแรก
ถือว่า
ปล่อยปล่อยทุกข์ปล่อยโศกไง
เนาะ ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกอ่า
ปล่อยทุกข์ปล่อยโศก
อ่า
เออนำโชคนำชัย
นำโชคนำชัย นี่แล้วเป็นมหามงคลด้วยนะครับวันนี้เนาะ
ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกนำโชคนำชัย
โอเคหลายจังหวัดเนาะหลายจังหวัดมา
ขอนแก่นนะคะนี่จังหวัด
บุรีรัมย์
อำเภอหนองหงส์
อำเภอหนองหงส์
ค่ะอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ
มา อำเภอกระนวงจังหวัดขอนแก่นขอนแก่นก็มายายจังหวัดไหนยาย เชียงรายอุ้ยเชียงใหญ่บ่เจ้า <laughs> เชียงใหม่อ่ะเชียงรายเชียงใหม่เชียงรายเชียงใหม่ เออโอ้ยเจ้าเอาขอบคุณมากค่ะสวัสดีครับเอาไปดูกันต่อเด้อพี่น้องเด้อวันนี้นะ ตามข่าวพี่น้องครับนี่ครับมาปล่อยโอ้ปล่อยได้ทุกที่นะวัดพื้นที่เยอะพอสมควรนะครับ นี่ นี่อันนี้มาจากจังหวัดไหนจ้า ฮะ ปทุมธานีจากกรุงเทพ นี่
ปริมณฑลค่ะ
ฮะ
ปริมณฑล
ปริมณฑล วันนี้ปล่อยนะปล่อยโคม อ่าเพื่อเป็นพุทธบูชาในวัน กฐินนะครับ นี่ อ่ะตั้งอธิษฐานเอาเด้ออธิษฐานเอา นะ อ่าบอ เอาละนะฮะ
มาทุกจังหวัดเลยเนาะ
ฮะ อ๋อ
เหนือใต้อีสาน
เออใช่มาทุกจังหวัดเลยครับ
ผมจากชลบุรีครับ
จากชลบุรีนี่มาจากชลบุรีนะชลบุรีก็
ระยองภาคตะวันออก
อ่าภาคตะวันออก
ใช่ครับ
อ่ามาทุกจังหวัดเลยแทบทุกจังหวัด อ่า
อธิษฐานก็ไปแล้ว
เอาละ <laughs> มาแล้ว โอ้โห บนท้องฟ้าตอนนี้เต็มไปด้วย ไฟนะ โคมไฟบนท้องฟ้า อันปล่อยทุกข์ปล่อยโศกอืม
ปล่อยปล่อยทุกปล่อย
ไปแล้ว ครับ โอ้
แต่เด็ก
เนาะ
ยังยังยังเดี๋ยวมันเห็นไหมเมื่อกี้เราวางไว้เฉยมันขึ้นไปเอง
อาใจเย็นๆนะใจเย็นๆอ่ารอจังหวะ รอเราเราต้องรอจังหวะชีวิตคนเราจะรวยนะจะมีความสุขมันต้องมีจังหวะนะจังหวะของชีวิตเออ เราก็ต้องรอนิดนึงเราก็เหมือนกันเวลาเราทำบุญเวลาเราทำบุญอู้อยากได้บุญได้อยากทำน้ำปีโชคจังเลยมันต้องรอเหมือนกันทุกอย่างมันต้องรอนะพี่เนาะอ่า ไม่ใช่ว่าอธิษฐานเลยจะได้สมหวังเลยรางวัลที่หนึ่งโอ้โห
สามตัวก็พอแล้ว
อะไรสามตัวงวดนี้เหรอ
แม่ปรารถนาอยู่แต่ไม่
คุณแม่ปรารถนาด้วยใช่ไหมคุณแม่ปรารถนาอะไรครับ
แม่ก็เหมือนว่าหลายๆอย่างลูกแต่รางวัลที่หนึ่งแม่ก็ปรารถนา
อืม โอ้คุณแม่ปรารถนารางวัลที่หนึ่งด้วยเนี่ยคุณยายด้วยนะ
ปรารถนาให้ลูกค่ะ
อืมเอาเอาเอาความ ให้ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแม่นะ เออมันเหมือนรางวัลที่หนึ่งเลยแหละ
พี่ถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะถ่ายกับแม่นี่แหละ
เอาล่ะสองแม่ลูกนะครับอืมสองแม่ลูก อธิษฐานคุณยายบอกอธิษฐานขอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยว่างั้น <laughs> ขอให้สมหวังนะแม่นะ ผมผมรางวัลที่สองก็พอแล้ว
ปรารถนาทุกอย่างนะลูก
<laughs> ปรารถนาทุกอย่าง สาธุอาสาธุด้วยอาสาธุสาธุเออขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปแล้วนะยายนะให้สมหวังนะยายนะ อ่านี่ฮะของคุณยายมาจาก เอ่อ กรุงเทพนะปทุมธานีนะครับ อันอันนี้คนนี้ชลบุรีอ่า อันนี้ บุรีรัมย์ถ้าจำไม่ผิดไอ้กรุงเทพเอ้ยกรุงเทพอุ้ยตายแล้วตายแล้วอุ้ยตาย มินบุรีโอ้ยทักคนผิดขออภัย <laughs> มาเยอะเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครทีนี้จังหวัดไหนจังหวัดไหนไม่รู้นะ
เหนือใต้อีสาน
เออมาทุกจังหวัดอะทุกภาคอีสานเออทุกภาคของประเทศไทย อ่านี่ครับ ยังมีอีกเยอะทางฝั่งนู้นก็มีนะครับยังปล่อยไม่หมดเลยนะครับอันนี้ให้เห็นบรรยากาศนะครับให้บรรยากาศขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เพจ ใบบุญนะครับใบบุญ ของพระอาจารย์นะครับผมไลฟ์สดให้นะครับ นะฮะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น นะแหมวันนี้อากาศร้อนช่วงเย็นๆนะเหมือนกับ ฝนจะตกนะครับต้องย้ายสถานที่แต่วันนี้อากาศร้อนเข้ามาแทนนะครับร้อนกายไม่เท่าไหร่แต่อย่าร้อนใจนะยายเนาะ
สาธุยายเกิดมาเพื่อจะได้ปล่อยโคมนี่แหละ
ยายเนี่ยรู้สึกว่าจะปล่อยสองลูกสามลูกแล้วเนี่ย
สี่ลูกแล้วค่ะสี่ลูกแล้วค่ะวันนี้
สี่ลูกแล้ว
จะมาสี่หรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ เออจะเอาแน่ จะมาสี่ก็คือแหม่
เก้าสี่ไง
เก้าสี่อ่า โอ้โห อ่ะ
ให้เลยนะ
ให้ให้แล้วใช่ไหม
จ้า
ยายคุณป้าคุณป้าให้แล้วนะเก้าสี่นะปล่อยโคมสี่ลูกแล้ว คุณยายมาจากเอ่อกรุงเทพ
มินบุรีค่ะ
มินบุรี เก้าสี่ว่างั้น <laughs> ไปเอาเอายายยายใจเย็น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 นะเดี๋ยวมันไม่มานะ
มามา
นี่ <laughs>
ความสุขนะคนแก่
เออความสุขฮะต้องต้องมีความสุขฮะเนาะนายายเนาะ
จ้าจ้า
เอออย่าเครียดนะอย่าเครียด
ทำไม
ต้องยิ้ม
จ้า
เออความสุข
ความสุขอยู่ที่ใจ
ความสุขอยู่ที่ใจ
เราไปไหนก็ไปได้ถ้ามีความสุข
เออ ใช่ คิด ขอให้คิดดีทำดีรอยยิ้มนะ
จ้า
เอาละแตะมามามาเอาแตะมาด้วยกันสาธุสาธุไปแล้วมินบุรีมินบุรีไปไหมมินบุรีมินบุรียังไม่ไปครับ มินบุรีรอจังหวะรอจังหวะชีวิตโอ้โหมาแล้วไปแล้วโบกมือบ๊ายบาย อ่า โอ้โห ไปแล้วสาธุแล้วนะมินบุรีให้ไปแล้วนะครับเก้าสี่ครับ <laughs> เดี๋ยวมาถามคนนี้ก่อนนะ
ถ่ายอันนี้หน่อย
มาถ่ายอันนี้หน่อยคุณพี่มาจากไหนครับ
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษบ้านใกล้เมืองนอน
ค่ะ
ติดรอยต่อเราจังหวัดสุรินทร์กับศรีสะเกษพี่น้องกันเองครับ
ค่ะ
เออพี่น้องกันเองเด้อจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยโอ้ยเนาะเมื่อกี้มินบุรีให้เก่าซีศรีสะเกษให้หยังนอเนี่ย
ค่ะ ให้ยังล่ะคุณแม่ถั่วบอกเขาถั่วให้ยังล่ะ
ให้ยังอ่ะเอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็แล้วกัน
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอ่าถ้า
รางวัลที่หนึ่ง
ถ้าเราจะซื้อซื้อตัวไหนฮะ
ก็นี่แหละก็ที่เราได้วันนี้แหละ
เอาบอกหน่อย
วันนี้
เอาหนึ่งติ๊กนานเห็นไหมเห็นไหม
จำไม่ได้เลย เห็นได้แต่สี่เก้าอ่ะ
เออสี่เก้า
สี่เก้าเอาสี่เจ็ดสิ
นั่นเห็นไหมอ่ะ
ว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะสี่เจ็ดนะ
เอาตกลงสี่เก้าหรือสี่เจ็ด เอ่ยเอาเอาทั้งสองเลย
เจ็ดสี่ก็ได้
เจ็ดสี่ก็ได้
ใช่
โอ้โห
ก็ซื้อทั้งสองหลักนี่แหละ
หนังสือทั้งสองหลัก
ค่ะ
อืม
คิดว่ามาแน่
คิดว่ามาแน่
ค่ะ คิดว่ามา
อ๋อ
อาค่ะ
อ้าวมาจากศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อพี่นี่นี่ศรีสะเกษครับศรีสะเกษ อันมาสุรินทร์มาปล่อยโคมอยู่ศรีสะเกษครับนี่ เนี่ยครับเพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นให้โชค <laughs> ขออภัยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับขออภัยหลายๆที่มีสิ่งที่
โอ้ยสว่างมากเลยสวยมาก
แบบนี้เข้ามานะ
คนเจ้าของโคมหน่อย
วันทูทรี
เจ้าของเจ้าของโคมเจ้า
วัน
เจ้าของโคมวันทูวันทูคอ ยัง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 อ่าปล่อยปล่อยจะปล่อยความปล่อยความทุกข์ความโศกนะครับแล้วก็
ปล่อยโรคปล่อยภัย
สิ่งอ่าปล่อย
แล้วก็เอาโชคเอาลา
เอาโชคเอาลาภเนาะ
ภ เอาสิริมงคลเข้ามากับตัวเองนะคะ
อ่า สิริมงคลสัพพทุกข์สัพพโศกเนาะ
สัพพโรคสัพพภัย
สัพพโรคเอ่อสัพพภัย
สัพพเคราะห์เสนียดจันไร
สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย
หายไปหายไปหายไปลอยไปลอยไป
เฮ้ยโอยเออหายไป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 กับโคม
เต็มที่หรือยังคะ
อ้าวเต็มที่หรือยัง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 รออีกนิดนึงรออีกนิดนึง อืมทุกอย่างต้องมีการรอ
ค่ะ
เออบุญกุศลเวลาเราทำก็ต้องรอด้วย
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะ
ค่ะ ต้องลำบากหน่อย
ต้องรอ ต้องลำบากนิดนึงอืม
การรอคอยไม่ใช่
ลำบาก
ไปหรือยังอะคุณลุง
อ่ะเอาคุณลุงคุณลุงเนี่ยมากับ
อ่าปล่อยได้ยัง
มา มาด้วยกันใช่ไหม
ไม่เจ้าของถิ่นนี่แหละ
จับจับเลยค่ะจับเลยค่ะ
เจ้าของถิ่นอ่าเจ้าของถิ่น
จับเลยค่ะ
มาช่วยแขก
มาช่วยแขกเออมันจะว่าศรีสะเกษจะไม่แขกอ่ะ
ช่วยแขก
แขกแขกทำไมไม่มีหนวด
<laughs> เดี๋ยวบอกว่าศรีสะเกษจะว่าแขกเออ
ช่วยแขกปล่อย
เออ
แขกไม่มีหนวดเลยน่ะ
ค่ะ
อ่ะ
อ่า
รอยังมันดึงมันดึงมือยัง
เอาเอาไป
ไปแล
ปล่อย้ปล่อยส่งไปแล้ว
ว เออเอาสาธุสาธุสา
ขอให้มีความสุขขอให้ลูก หายสุขหายโศกหายโรคหายภัยนะคะ
สาธุ สาธุสาธุ
เอามาอุบลหน่อยค่ะ
อ่ะมาอุบลอุบลคนไหนอุบล
ขอจับบุญอุบล ขอจับบุญอุบลหน่อยนะค้ะ
โอ ยอุบลมา
อุบลมาค่ะขอจับบุญ
อุบลมาเอาแล้วมาอุบลครับมาอุบลแล้วอ่า
โพไซ
มาจาก
อุบลอุบลเมืองดอกบัวสวยๆนะคะ
อุบล
สวยเมือง
ดอก อันนี้มาจากชลบุรีใช่ไหมครับมาจากชลบุรีฝั่งนู้นมาจากอุบลใช่ไหมอุบลนี่รับฮะ
สามพันโบกค่ะ โอ้มาจากสามพันโบ
บ่ โอ้สามพันบวกบ่
ค่ะอ่า
โอ้เอาแล้ว สองจังหวัดนะอันพี่พี่จังหวัดไหนนะ
อสุรินทร์ค่ะอยู่สุรินทร์ค่ะเมืองช้างใหญ่สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยนะคะ
อสุรินทร์สามจังหวัดเลยมา นั่นนั่นแหละโปรโมทเจ้าของเราบ้านนี่จังหวัดเจ้าของนะ
ร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานยังยังไม่เต็ม
เออใจเย็นๆใจเย็นๆอ่าสุรินทร์ขวามืออ่าอุบลอยู่ตรงกลาง
ยังยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่
แล้วก็ชลบุรีฮะชลบุรีสาวสวยอ่าชลบุรีคนสวยเยอะนะ ขึ้นเมืองชนเนาะ อ่าชลบุรีครับชลบุรี นะครับ เอายังยังใจเย็นๆใจเย็นรออีกนิดรออีกนิดใครจะเกาะบุญเกาะได้นะโอ้ไปแล้วสาธุสาธุ สาธุนู่นฮะไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยมาจากอุบล
โอ้อันนี้ซูมเลยนะ
ช้างพลังช้างไปใหญ่เลย
อ๋อพลังช้างตัวใหญ่เลย
ใช่
เออ
เออนั่นแหละ
ฮะมันพุ่งเลยนะ อ่ะโอเค เอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นบ้าง ฝั่งนู้นบ้าง ว่าจังไดเนาะเอามาจากไสนี่ อยู่
แถวนี้ละค่ะ
อ๋ออยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะอ่าอยู่จังหวัดสุรินทร์อ่ะเจ้าของถิ่นเด้อพี่น้องเด้อเสื้อน้ำเงินกับเจ้าของถิ่นเพิ่นกับปล่อยเจ้าของถิ่นก็อยากปล่อยคือกันเด้อครับพี่น้องให้สาธุเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อสาธุสาธุสาธุขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคครับสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรนะฮะจงหายไปกับโคมใบนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ดูอยู่นะฮะมีความสุขกายสุขใจคิดสิ่งใดถ้าเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้มีความขอให้สมหวังสมหวังครับสาธุสาธุเด้อพี่น้องเด้อเออให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อไกลๆนี่ <laughs> ทุกผู้ทุกคน <laughs> สองตัวสามตัวก็ว่ากันไปเนาะ <laughs> โอ้ยอ่าขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแชร์ที่มอบให้ที่แชร์ไปครับนะครับวันนี้ก็คือเป็นอ่าวันเขาเรียกวันถ้าไปว่าอีสานว่าวันโฮมวันโฮมครับโฮมกฐินนะโฮมกฐินเพิ่นนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยงามครับ เอาแล้วเขาจะปล่อยแล้วเหลือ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 กี่ใบเนี่ยเหลือสามใบสุดท้ายครับสี่ใบ เหลือสี่ใบสุดท้ายครับโอ้สมาสี่อีหลีบ่นี่ <laughs> โอ้ยเนาะเอาสี่ใบสุดท้ายนะครับจากสุรินทร์นะฮะเนี่ยสี่ใบสุดท้ายเช่าถิ่นเองนะครับสาธุสาธุครับอ่าเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะครับในวันกฐินนะครับเหลือรางวัลที่หนึ่งนะครับ โอ้ยเนาะ คอยถูกสามตัวตรงๆนี่ก็พอแล้วยาย <laughs> อันนี้อันนี้จังหวัดใดเกาะ
อันนี้อันนี้จังหวัดเดนมาร์กแม่จ้ะเนี่ย
อันนี้ อ๋ออยู่อยู่มาจากเดนมาร์ก
มาจากเดนมาร์กค่ะ
มาจากเดนมาร์กจากต่างประเทศก็คือไปทำงาน
ขอขอขอให้ถูกยูโรแจ็คพอตเด้อ
ทำงาน ขอให้ถูกยูโรแจ็คพอตถ้าได้ยูโรแจ็คพอตจะมา
จะมา
มาอีนี่อีกมาที่นี่อีก
มาที่นี่
มาอืมมาสร้างบุญ
มาสร้าง
มาทำมาช่วยพระอาจารย์
มาสร้างนี่ไง มาสร้างมาสร้างโบสถ์ไง
อ่า มาสร้างโบสถ์เนาะ
พระอาจารย์ จะสร้างโบสถ์
อ่าอธิษฐานอธิษฐานละอธิษฐาน
เต็มที่แล้วเอาจะไหม้แล้ว
สาธุสาธุ ให้เลยมาเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์
เอออันนี้จะเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์
พระ พระครูสรสรการธีรคุณ
อืมชื่อจำยาก
สรการธีรคุณพระยา
อืมแต่ผม
ไปแล้วยัง
อาจารย์ประเสริฐเลย <laughs> เอาละเดนมาร์กไปแล้วลอยและลิ้วลอยและลิ้วไปแล้วครับนูสาธุสาธุครับโอ้โหเนี่ยฮะผมซูมเอาเด้อผมซูมเอาเด้อเนี่ยฮะเอาแล้วสาธุสาธุครับ นะมาจากเดนมาร์กปล่อยปล่อยความสิ่งที่ไม่ดีไปเนาะวันนี้อธิษฐานนะครับขอให้ถูกอะไรนะ แจ็คพอต
ยูโรแจ็คพอต
ยูโรแจ็คพอต อืมถ้า
ยูโรแจ็คพอตเมืองเดนมาร์ก
ถ้าถูกเนี่ยจะมาสร้างอุโบสถ
สร้างอุโบสถ
อืมที่นี่เลยเนาะ
จ้ะที่นี่เลย
เอา ขอให้สมหวังนะครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุอย่างน้อยๆก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่า
สาธุค่ะ
จะได้ทำงาน อืมคนเรามันถ้ามีมีร่างกายแข็งแรงก็ ทำงานได้เนาะอืม
แม่นจ้ะแม่
อ่ะสองลูกสุดท้ายวันนี้นะครับสองลูกสุดท้ายแล้วเราไปดูกันแบบยาวๆอ่ะผมขออภัยด้วยนะผมจะพากไว้ด้วยเพื่อให้มีบรรยากาศเนาะบอกผิดบอกถือต้องขออภัยด้วยครับด้วยพี่น้องในการไล่สดไหมบ่ได้เตรียมสคริปต์ผมไล่ให้พระอาจารย์นะฮะสิ่งใดที่ใช้คำพูดบ่เหมาะสมบ่ดีก็ต้องขออภัยบ่แม่นนักพากย์บ่แม่นนักบอกบ่แม่นนักเทศน์เนาะ <laughs> อย่างน้อยๆก็ขอให้ท่านผู้ชมนะดูอยู่ในครั้งนี้รวยๆเฮงๆครับไปแล้วสองลูกนี่ฮะไปแล้วสองลูกสุดท้ายครับสองลูกสุดท้ายโอ้เอาละ โอ้สาธุสาธุครับนะฮะ นี่เอา เอาละเดี๋ยวไปหาพระอาจารย์บ้างนะครับวันนี้ โอ้อันนี้
ยังบ่หมดยังบ่หมด
ยังไม่หมด เหลืออีกสี่อ๋อทำไมเหลือสี่อีกแล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าสี่ ตอนนี้ก็เหลือยังยังเหลืออีกสี่ เอ๊ะสี่จะมาหรือเปล่า <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับไปดูพระอาจารย์เดี๋ยวจะสุดท้ายเลยนะครับสุดท้าย อ๋อ นู่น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 นะฮะ